ดีแล้ว เป็นลูกสาวเจ้าของโรงงานก็ต้องกินให้เรียบร้อยแบบนี้
ส้มตำเลยไม่อร่อยเลยเพราะต้องมากินกับช้อนส้อมแบบเนี้ย
ไม่ได้อยากจะนินทานะเว้ย แต่ฉันว่านะดูไปหน้าคุณแพทเนี่ย ไม่มีเขาท่านประธานสักนิดเลย จริง คุณแพทเขาอาจจะเหมือนแม่ก็ได้นะ
ใช่ ฉันเคยเห็นรูปเมียเก่าท่านประธาน คุณแพทนะหน้าเหมือนแม่เปียบเลย คิ้วตาจมูกปากเหมือน
ไหน เจ้าของโรงงานอยู่ไหน
อย่าตะโกนสิครับคุณไปรอก่อนเดี๋ยวผมจะตามให้
ฉันรอไม่ไหวฉันต้องการเจอเจ้าของโรงงานเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะคุณสุภา มีเรื่องอะไรเหรอคะ
นี่ ใช้ผ้าเกรดซีคุณภาพต่ำอย่างเงี้ย ตัดเสื้อให้บริษัทฉันได้ยังไงฮะ
มีอะไรก็พูดดีๆก็ได้ทำไมต้องทำร้ายกันด้วย
ก็แค่เอาเสื้อมาให้ดูยังไม่ได้ทำร้ายอะไรซะหน่อยเลย
ก็ให้ดูดีๆสิวะทำไมถึงต้องปาใส่กันด้วยอ่ะ
คุณแพทอย่าเสียงดังกับลูกค้าค่ะ ขอโทษนะคะที่โรงงานของเราทำงานผิดพลาด พอดีที่โรงงานมีพนักงานโกงค่าผ้า แต่ดิฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าผ้าที่เขาโกงเป็นสินค้าของคุณสุภา
ฉันไม่จำเป็นต้องรับรู้ปัญหาในโรงงานของคุณฉันรู้แต่ว่า ฉันส่งของให้ลูกค้ารายย่อยไม่ได้ เพราะของไม่มีคุณภาพ แล้วโรงงานของคุณต้องรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
คุณดาคะ ดิฉันว่า อย่าคุยกันตรงนี้เลยนะคะ พาคุณเขาขึ้นไปคุยข้างบนดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะ
คุณแพท ตามฉันมา อ่ะเฮ้ยอ่ะ นี่มือถือฉันแล้วก็อุปกรณ์ฉันให้คุณดาเตรียมมาให้เธอ
อ๋อ จะให้เอาอันนี้เนี่ยไปเคลี้ยงหัวอีเจคีวีนั่นใช่ไหมคะ
โอ๊ย ทำอย่างนั้นเขาก็ได้แจ้งตำรวจจับเธอเข้าคุกนะสิ ฉันเอาไหมเธอโทรหาฉัน ก่อนเข้าห้องประชุมเสียบหูฟังนี่ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วโทรมา ฉันจะฟังคุณดาคุยกับลูกค้าผ่านโทรศัพท์ และถ้าฉันจะเสนอความเห็นอะไรฉันจะบอกให้เธอพูดตามเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ แต่ขออีกสักครั้งก็ดีค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ขออีกแค่ครั้งเดียว จริงๆ คุณจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
2 ล้าน
แต่งานที่เรารับมาจากทางคุณราคาไม่ถึงล้านนะคะ
มันก็จริงนะ แต่คุณต้องจ่ายค่าเสียหายที่ฉันไม่ได้ส่งของให้ลูกค้าด้วย
ทางเรายอมได้ค่ะ
ฉันพูดว่ายอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ขอโทษค่ะ ทางเรายอมไม่ได้ค่ะ2 ล้านมันมากเกินไปค่ะ
คุณแพท ให้ฉันคุยกับคุณสุภาเองดีกว่า
โอ๊ยแต่ว่า คุณแพทเป็นลูกสาวเจ้าของโรงงานนะคะคุณแพทก็ควรจะแสดงความคิดเห็นได้นะคะ
ถ้าไม่ยอม ฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหาย ให้โรงงานของคุณเป็นข่าวดัง และดูสิว่าใครเนี่ยจะกล้าจ้างโรงงานที่ทำงานไม่ได้เรื่องอย่างโรงงานของคุณบ้าง
ถ้าจะทำรุนแรงขนาดนั้นก็ตามใจ
โอ้โถไว้พูดผิดอยู่ได้
พอพูดผิดอยู่ได้
อ้อย ตั้งใจฟังฉันให้ดีนะแล้วพูดตามนี้ ไม่ต้องทำรุนแรงอย่างนั้นก็ได้ลองฟังข้อเสนอของดิฉันก่อน
ไม่ต้องทำรุนแรงอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ลองฟังข้อเสนอของคุณแพทดูก่อน บางทีเราอาจจะตกลงกันได้
ข้อเสนออะไร
ทางเรายินดีจ่ายเงินคืนให้คุณครึ่งหนึ่งและจะตัดเสื้อให้ใหม่ทั้งหมดโดยไม่คิดเงินเท่ากับว่างานล็อตนี้คุณลงทุนแค่ครึ่งเดียว
คือ ทางเราจะจ่ายเงินคืนคุณครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะตัดชุดใหม่ให้คุณทั้งหมดโดยไม่คิดเงินเท่ากับว่างานล็อตนี้ คุณลงทุนแค่ครึ่งเดียว
ก็ได้ ตกลง นี่เห็นแก่คุณวีรดาที่เป็นเพื่อนคุณขวัญกฤษนะ ไม่งั้นน่ะฉันไม่ยอม
แฟนคลับตะขวัญกฤษอีกเนี่ย เดี๋ยวก็ฟ้องตะขวัญกฤษไม่ให้รับเป็นแฟนคลับซะเลย
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้พบเจอกัน ต้องโทษฟ้าที่แกล้งนำพาให้มารัก